RAM'S WORLD
ค่ะ
ไอ้คัน
วันนี้นะคะพวกเราก็มารีวิวค่ะของเล่นเครื่องปั้นดินเผา ที่เราซื้อมานะคะดูนะคะมีอะไรบ้าง
ของจริง
ของจริงไหม
เขาจริง
ในรีวิวเขาบอกว่าสามารถใช้ได้จริงค่ะ
ให้ดีนะให้ดีนะ
ใช่สามารถที่อันนี้เป็นเตาย่างแล้วก็เป็นกระทะนะคะเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็มีหม้อ
เออ
อันนี้เป็นเอาไว้เขาเรียกว่าขนมครก แต่แล้วก็อันนี้เป็นครกค่ะ แต่ว่าพี่รามทำสาก
ทำสักหาย
เครื่องปั้นดินเผาแตกไปแล้ว ก็เลยใช้พลาสติกแทน โอเคนะคะ นี่เราจะมา จุดเตากันก่อนเลยค่ะ อย่างแรก อันนี้เป็นเตา
โอเค
ไหนลองเอาถ่านสิ ใส่ถ่านแล้ว
ตอนนี้กำลังใส่ถ่านนะคะ จุดไฟใส่เตานี้เลย
ตอนนี้
ใช่เหรอ ยามชอบไหม
คน
อืม
แกะไม่ได้ค่ะ ให้ป๋าช่วยนะคะ
นี่ป๋าเอา
มือ มือก็ดำหมดแล้วนะคะ
ทิชชู่จุ่มน้ำมันไปใส่แล้ว ไฟจะได้ลุก
มือดำแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นวัตถุดิบนะคะ ที่เราเตรียมไว้
มีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็คือไข่ไก่ค่ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็แตงกวาค่ะ
กู
เราจะทำผัดแตงกวากันนะคะ
กู
วันนี้ เอาเลยค่ะ
กู
จุดเตาค่ะจุดเตา
ติดหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะแต่ที่มองเห็นฐานเล็กๆน้อยๆไม่มีพัดเลยครับทุกคน
ให้ตาเย็น
สวัสดีค่ะเมื่อ
เขาดูนิ่งตอโก
เมื่อกี้ไปจุดไฟมานะคะ ไฟไม่ติด ตอนนี้มาแล้วติดแล้ว
ตอนนี้ไฟติดแล้วค่ะทุกคน ควันขโมงนะคะตอนนี้
ใช่ พี่รามหลบ
ตามกระเทียมนะคะทุกคนมาตั้ง
ทัน
ตาข้างบนได้ไหมตาข้างบนได้ไหมคะพี่ราม
ทันเล่นนะน้อง ทันเห็นน้องเห็น
อืม เอาค่ะมองไม่เห็น
พี่รามมองไม่เห็น
พี่โมจะตอกไข่รอพี่ราม
พี่โมตอกไข่แล้ว นี่
โหไข่
น่ากินมาก แค่ตอกไข่ก็น่ากินแล้ว จะสำเร็จไหม
อืม
พี่รามจะทำสำเร็จไหม ไอ้
น้าเย็นอยู่น้าเย็น อืม อืม
ไปปรุงรสด้วยนะคะทุกคน ทำไข่เจียวก่อนนะคะ
ทุกคนคะ ถ้ามันตกพื้นแล้วอย่าไปทำแบบพี่รามนะ
ขาย
อย่าไปเก็บแบบพี่รามนะ เอาไปทิ้งเลยค่ะ มันสกปรก
รามพอแล้วลูก
เดี๋ยว
โอ้
เย็นเย็น
ได้หรือยัง อยากกินแล้วเนี่ย
รามตักกระเทียมใส่นี่ให้โมหน่อยเร็วนี่ ตัก
นี่
เสร็จแล้ว
ใส่
เสร็จแล้วดูพี่รามนี่
เออทำ
ที่ตอน
พี่รามทำละเอียดมาก
ใส่
เก่งหน้า ดูแลเก่งหน้าเก่งหน้าเก่งหน้า
อืม ใส่ครบหรือยังค่ะไม่เป็นไรนะ
อืม
นี่พี่โมเขาใส่นี่แล้ว
อืม
น้ำมัน
มันหมดผม
น้ำมัน <laughs> เล่นมุกเหรอคะเนี่ย
อืม
เล่นมุกเหรอคะ
เสร็จแล้ว เก่งหน้า
เก่งมากนี่ฝีมือพี่ราม
อ
ตอนแรกเยอะมากตอนนี้เหลือแค่นี้แล้ว
ืม อื
ตั้งแต่ตะหลิวอะไรเราไม่เพราะ
ไม่ใช่
อุ้ยไฟติดแล้วดูสิ
จริงนะ
ดูสิไฟโผล่มาเร็ว
ดูไฟผมมาจริงๆด้วยฝั่งนู้นเห็นไหม ทางนั้นเนี่ย
พี่รามมานี่เร็วพี่รามมานี่เร็ว
ดู
พี่รามมานี่เร็ว
โทเย
พี่รามผัดเร็วผัดเร็ว พัดเร็วพัดเร็ว
เร็วเร็วเร็วไฟจะติดเร็วเร็ว ใครจะได้ทำ
อืม นี่โฉมหน้า ผู้ช่วย
ฉันนี่มาเพน้านี่หน่อยให้น้า
และโฉมหน้าผู้ทำนะคะทุกคน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวค่อยต้มน้ำนะเฮ้ยมันเริ่มเดือดแล้วมั้ง
นี่หน่อย
เริ่มเดือดแล้วหรือยัง
เพราะเนี่ยน้ำมันมันเริ่มเป็นสะเก็ดสะเก็ดนิดนึงแล้วค่ะทุกคน
อุ้ย นี่ นี่เริ่มเป็นจริงแล้ว
ลองลองหยอดไข่นิดนึง
พี่โมลองหยอดดูก่อนว่าติดไหม
ไข่น้อยเกินไป
แต่อุ้ย
ยังเลยค่ะ
ยังเลยค่ะ
แต่ใกล้รอแล้วนะคะทุกคน
เฮ้ยใกล้แล้วคนใกล้แล้วใกล้แล้วเป่าไกลมากเป่าไกลมาก
รอก่อน โอ้ พี่รามเป่าโอ้โห
ถึงไหม โอ้โหสุดยอดมาก
โอ้
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยควันนะครับ
อืม ทำไมดูใกล้ๆซะแล้ว อืมน่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
ที่นี่คน
พี่รามไปทำอะไร
แต่ลองแต่เมื่อกี้ลองดมดูแบบหอมมาก อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอายังเอายังเอายังทุกคน
เอายังเอายังสำเร็จไหม
เอายัง
สำเร็จไหม
ไม่ จะอมน้ำมันมาหน่อยนะคะเพราะว่ากระทะยังไม่ร้อนเราก็ลงไข่กันไปแล้วด้วยความใจร้อน
คิดว่ามันเดือดแล้วแต่ไม่ใช่ หรือว่าหรือว่าเราใส่เยอะเกินไปใส่น้อยๆก่อนก็ได้นะคะ มันจะได้แบบว่าเดือดอย่างรวดเร็ว
นี่คืออมน้ำมันมาค่ะทุกคน
ไข่เจียวอมน้ำมันแต่เราประสบความสำเร็จอย่างนึงก็คือ มันทอดได้จริงๆค่ะ
รุ่นใหญ่
ตอนนี้พี่ดานะคะทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็คือ คืออะไรคะพี่โม
ผัดแตงกวา อุ้ยเหมือนสู้อ่ะ
อุ้ยมันซูซาซูซา
อันนี้กระเทียมที่พี่ดาเป็นคนตำนะคะใส่นิดเดียวพอ
นี่ซูซาซูซา
ชนะก่อน
กระเทียมหอมไม่ต้องใส่
ใครเอ้ย
ใส่ไหนนี่พี่ดากำลังเตรียมทำต้มจืดนะคะใส่เข้าไป
นี่เตรียมทำต้มจืดนี่อยากทำต้มจืดจะแย่อยู่แล้ว นี่ใส่เองด้วยกับมือ
พอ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 
อุ้ยกลิ่นหอมมากกระเทียม
หอมจริงค่ะ
อ่า
หอมไหมหอมไหม
หอนโทษ
หอม
โอ้ยหอมจริงอ่ะใส่ใส่แตงกวาให้หน่อยใส่แตงกวาให้หน่อยเร็วเร็วเร็ว
หอม ใส่นิดเดียวไม่ได้อย่าใส่เยอะนะ
ตามเถอะมา
ใส่หมดเลยเหรออุ้ยใส่หมดเลยอ่ะอุ้ยเห็นได้คนไม่ได้ยินไหมคะเสียง
โอ้ย เอาผักแตงกวานะคะเราไม่มี ขออนุญาตเอาแตงกวาออกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเยอะมาก
ขาไหนขาขา ขาไหน
ฝาจะหาให้ครับนี่อยู่นี่ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ เราก็ใส่ไข่ไปด้วยนะคะ ถ้าแตงกวาเราต้องมีไข่ นี่ทุกคน
อุ้ยน่ากินมากไข่เยอะอีกแล้ ว
อีโมมือหนักแล้วนะคะทุกคน
ตอนนี้นอนตอนที่นอน
กระทะร้อนนะคะระวังด้วย แล้วอะไรค่ะมันใกล้สุกแล้ว
ใช่เป็นความจริงขึ้นมาแล้ว
แล้วจะถูกแล้ว
ความ
เราอยากคลุกไหมเราอยากคลุกไหม
ถูก
อ่ะคลุกคลุกใช้ตะเกียบไปเลย
ความจริงที่ว่า
เดี๋ยวคลุกเลยคลุกหน่อย
อัน
เออ
พอดี
นั้นเหมือน อันนี้เหมือนเขี่ย <laughs> เก่งมากพี่ราม
ใส่ไข่เยอะไปหน่อยนะ
ใช่ใส่ไข่เยอะไปหน่อยค่ะทุกคน ใส่ทีหลังใส่น้อยๆเพราะว่าไข่สุกช้า แต่โดยรวมถือว่าโอเคค่ะทุกคน
อืม
อ่าเดี๋ยวพอ ปิดไป น้ำตาลนะคะ
นี่
อืม
<laughs> มือหนักไปอีกแล้วค่ะทุกคน
ทำไมยาย
ครัวนี้จะเลอะเทอะหน่อยนะคะ
นี่ไข่เริ่มสุกแล้วค่ะเห็นไหม นี่นะคะทุกคนไข่เริ่มสุกแล้ว
ใช้ช้อนดีไหมพี่โม
โอเค
น่าจะง่ายกว่า
ตาแดง
เดี๋ยวให้หน่อย เกาหลีเรานะคะ นี่ใกล้แล้ว ให้มาชิม อร่อยนะ อร่อยนะอย่าว่าไปอร่อยค่ะ
อร่อยแบบไม่น่าเชื่อว่าจะอร่อย <laughs> ใช่ไหมคะพี่โม
ชิมชิม อร่อย
ฮัลโหล
ไม่ร้อน
งั้นพวกเราไปชมตอนจัดจานกันเลยดีกว่าค่ะ
อร่อยไหม
จัดจานเสร็จแล้วค่ะ นี่คือผลงานของพี่รามก็พี่โมนะคะ นี่ผัดแตงกวา ใส่ไข่
ต้นด้วย
แล้วก็ไข่เจียวของพี่ราม
เอาไข่เจียวให้ให้ให้ใครกิน
เย็น
ให้หนูกินแล้วก็ไข่แตงกวาให้ใครกินครับ
โด
อืมแล้ววันนี้นะคะ ทุกคนมืดแล้วค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่มืดแล้ว
ดู
อร่อย
มืดแล้วค่ะมืดแล้ว
นะคะมืดแล้ว
อร่อยอร่อยน่า
เดี๋ยวมาถ่ายต้มจืด
นะ
บอกพี่บอกบอกบอกพี่วอยอร่อยมากไหม
อร่อยมาก
อร่อยน่าอื
อร่อยมากเลย
อืม บอกวันนี้มาต่อกันด้วยนะมาดูผมต่อด้วยนะ
ม
ใช่ พี่รามบ๊ายบายก่อน
ไม่ได้เร็ว
อาตาฉัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด subscribe ให้พี่รามด้วยนะจุ๊บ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 
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน
ทุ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 
กดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้พี่รามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ